โรงเรียนบ้านเชียงยืน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่หนึ่ง ตำบลเชียงยืน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน บริหารงานโดย นางสาวประภาพรวิชัยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสุพิศราชิตนันท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของเด็กและผู้เรียน ระดับยอดเยี่ยม จากการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพทางการเรียน มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่ออาชีพ มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มีความซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ รู้จักอดออม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้เรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี ผู้เรียนมีการรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคม เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ห่างไกลจากยาเสพติดและความรุนแรง มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนบ้านเชียงยืน มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการพัฒนาของสถานศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้อมูลสารสนเทศ มีความถูกต้องครบถ้วน ทันสมัย นำไปประยุกต์ใช้ได้ ดำเนินการอย่างเป็นระบบ และมีกิจกรรมจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคม ที่กระตุ้นผู้เรียนให้ใฝ่เรียนรู้ ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการร่วมวางแผน พัฒนาคุณภาพการศึกษา และรับทราบ รับผิดชอบ ต่อผลการจัดการศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการบริหาร และการจัดการศึกษาที่เหมาะสม มีรูปแบบการบริหาร และการจัดการเชิงระบบ โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มีการระดมทรัพยากร เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจากศิษย์เก่าและชุมชน สถานศึกษามีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมของสถานศึกษา และมอบหมายให้งานอาคารสถานที่ กลุ่มบริหารทั่วไปเป็นผู้รับผิดชอบในการดูแลจัดสร้างพัฒนาและปรับปรุงสถานที่ต่างๆ ให้มีความมั่นคง ปลอดภัย สะดวก และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ หรือจัดกิจกรรมต่างๆ มุ่งเน้นให้เกิดความสะอาดและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับยอดเยี่ยม จากการดำเนินการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง และเกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ส่งผลให้บรรยากาศในชั้นเรียนน่าเรียนไม่เบื่อหน่าย ทำให้ผู้เรียนรักการเรียนรู้ เรียนอย่างมีความสุข ผู้เรียนกล้าพูดคุย และปรึกษาครูและเพื่อนในชั้นเรียน ลดปัญหาของสังคมได้ดี ครูเลือกใช้เครื่องมือ และวิธีการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้เรียน บรรลุเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ดีขึ้น ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในด้านการสอน หรือเรื่องทั่วไปร่วมกัน ตลอดจนครูสามารถให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนได้ สามารถนำมาพัฒนาผู้เรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ต่อไป ผลงานดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมคีตศิลป์มวยไทย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขัน English Quiz แบบเดี่ยว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในการแข่งขันกีฬากลุ่มเมืองแปด รางวัลชนะเลิศการแข่งขันวิ่ง สองร้อย เมตรชาย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น